ไปซื้อของกิ๋นมา พอเถอะ มันทบอยู่ไหน ตี้ไหนมั่ว เสียงดังตี้ไหนมั่ว มันทบอะ ซื้อของกิ๋นมาฮะ ได้หยัง สมศรีได้อันนี้มาแก่น เปิ้นฮ้องหยังบ่ฮู้ กิ๋นจะได้บ่ฮู้นะ สมศรีก็บ่ฮู้ แก่นละ 80 ก่อน ซื้อมาแก่นเดียวนะ มาลองผ่อ ซื้อหยังนี่ ซื้อหอยนางรม จะไปหื้อบ้านใหญ่ หื้อเมียเก่าสามีแหละ แม่ของลูก <laughs> จะได้ไปบ่วันนี้ ผ่อนี่ ซื้อเป้ามาแก่น 50 บาท สามีจะมาลองผ่อ ปลาสะเปด ซื้อปีกไก่มาอบหมา ทำไมล่ะลูก รีแลกซ์ รีแลกซ์ มันเจ๊าอยู่เนี่ยนะลูก แผจุดมันทบ มันเทิบตี้แหนมว่ะ มีบากเลยนะ สมศรีข้าวก็บ่ได้กิ๋น บ่ได้กิ๋นข้าวก็แจ๊ะ ซื้อไก่มา แม่จะอบไก่หื้อลูกบ่าวเหย ลูกบ่าวตั๋วนั้นมันกั๋วตั๋วนั้นนะ เอ้ย หอมเจียว มากิ๋นกับหอยนางรม ปลากระป๋อง จะไปยำกิ๋นกำเดียวเนี่ย มีเวลาอยากกิ๋น มันผ่อเนี่ย เจ๊านี่ยังบ่ได้กิ๋นข้าวกำเดียวสมศรีอะ อันนี้ก็ขนมหื้อหมา ป้อมันก็อยู่ตวย มันอยู่ด้วยป้อมัน ป้อมันก็นั่งอยู่หั้นน่ะ มั่นใจ๋ อยู่กับแม่มั่นใจ๋กว่า มันผ่อ It's okay ลูก it's okay. Be quiet now. โอเคไหม โอเค Can go stay with ป๊าป๊าไหม หมู hungry now. แม่หิวข้าวละหมู ให้แม่กิ๋นข้าวก่อนได้ปะ ต๋ายแต๊อะ แดมจะหมด <laughs> แดมจะหมดส่งอันนี้ ส่งท้ายปี๋ <laughs> วันนี้วันพูกวันฮือปู้นก่อนนะ เขาจะย่างจุดแหละ เลยวันจันทร์ปู้นน่ะ น่าสมศรีจะไปเมืองไทย บ่ได้ไปหรอกปี๋ใหม่อะ เพราะว่าคุณสามีเอาบ่ไหว มันอยู่บ่ได้ พอหรือยังลูก พอหรือยัง แม่หิวข้าวละ ให้แม่กิ๋นข้าวก่อนนะ Go stay with ป๊าป๊านะลูกนะ ซื้อของมายังบ่ได้เก็บเลย ผ่อเหียฟื้นเพิ่น เฮ้ย ไปหมูไปอยู่กับแม่กับป้อก่อนนะ เจ๊ามาก็ไปซื้อของกิ๋นมา ไอ้หมูไปไว้กับป้อแล้วก็มายำปลากระป๋อง <laughs> ชีวิตเมืองนอก บ่ฮู้จะกิ๋นอะหยัง กิ๋นยำปลากระป๋องแล้วกั๋น เฮ้ย จะไคร้ก็มี มีก่าจะไคร้แห้ง ใส่จะไคร้แห้งมันจะไปลำเนี่ยเนาะ ใส่แต่พริกกับหอมนี่ก็ปอ ใส่หอมแดง ใส่พริกซอยใส่ จะไคร้ก็มี ใส่อะ เอาเต้าตี้มีก็แล้วกั๋นเนาะ ใส่มะนาว บีบลงไปเลยเจ้า กีบเดียวกับส้ม ใส่มันกีบ บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง ก่ายกับข้าว เอายำปลากระป๋องแล้วกั๋นง่ายๆ หมาก็ดีหมา เลี้ยงก็เป๋นตุ๊กข์แต๊เนาะ สมศรีเนี่ย นี่ปลากระป๋อง เทใส่เลยเจ้า กระป๋องนึ่ง สมศรีจะใส่รสดีนิดนึง แล้วก็ชูรสนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำป๋านิดนึง น้ำป๋าก็มีละหมดละ ได้เปิดขวดใหม่แต่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า ไปกิ๋นข้าวกั๋นเลย มากิ๋นข้าวเจ้า ยำปลากระป๋อง วันส่งท้ายปีเก่า วันส่งท้ายปี๋ ยำปลากระป๋อง กับข้าวฮ้อนๆ บ่ฮู้จะกิ๋นหยัง สมศรีก่ายหมด ข้าวเจ๊า 11 โมงป๋ายอะ ยำปลากระป๋องนะคะ สมศรีจะมีใบสะระแหน่ มีผักหน่อย มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า ใส่พริกเผ็ดๆ เหมาะๆ เหมาะ คนตางบ้านบอกกิ๋นเหล้า เมาเหล้า ซ่าจีนนี่นะบ่ ใส่หมดอะค่ะ ส่งท้ายปีเก่า <laughs> ยำปลากระป๋อง ชีวิตเมืองนอก มีหยังก็กิ๋นกิ๋นไป ซ่าจีนลาบจีน เดี๋ยวไปกิ๋นบ้านอาทิตย์หน้า ไปแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอหื้อทุกคนมีโจคมีชัย สิ่งตี้บ่ดีก็หื้อทิ้งไปในปี๋นี้ ผูกเริ่มต้นปี๋ใหม่ก็ขอหื้อทุกคนเจอสิ่งดีๆ เจอสิ่งใหม่ๆ ร่ำรวยเฮงๆ ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆ คนนะเจ้า สวัสดีเจ้า